สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะ วันนี้อาจจะมาแบบ แสงไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ แล้วก็ตัว หนังสือตัวเลขก็จะใช้ ปากกาเขียนนิดนึงนะพอดี ไม่พร้อมนะครับในเรื่องของปากกาสีเนาะ กลัว จะไม่ทัน ทุกท่านนะครับ ก็ต้องพยายาม ดูแล้วก็ซูมเอาหยุดเอาเนาะ งวดนี้ 2 ตัวล่างใช้แต้ม 2 ตัวล่างนะครับ จับ 2 ชุด 2 สูตรมาเทียบกันนะครับ จะมาไม่มาก็ต้อง วัดดวงกันนะ สูตรแรก ได้ 3 5 8 9 นะ อันนี้สูตรแต้มนะ สูตรที่ 2 7 9 1 2 ก็ เมื่อดูแล้วเนี่ย เขาชนที่แต้ม 9 แต้มเดียวตัวเดียวเลยนะ จับชุดชนแต้ม 9 ก็จับได้ประมาณนี้นะ แต้ม 9 ก็ยังมี 0 9 1 8 2 7 3 6 แล้วก็ 5 4 อย่าลืมกลับตัวด้วยนะ ส่วนที่วงเหลือชุดเดียว ก็มาจากตรง นี้นะ เด่นล่าง 2 สูตรเทียบชน ก็ชนอยู่ที่เลข 5 นะครับ จะเป็น 5 อะไรได้บ้าง ถ้าในสูตรแต้มไม่พลาดก็เรื่อง5 4 4 5 นี่แหละ นะ แล้วก็ นอกนั้นก็ ไม่เข้านะครับ แต่สมมติว่าถ้าสูตรเด่นล่างพลาด เราก็มาดูแต้ม ก็ไม่กี่ชุดเอง 5 ชุดนะครับ ตัวรองแอดชอบ 18 นะครับ ชอบ 18 นะ ก็ลองดูนะ เผื่อจะมา ตัว นี้เด่นตามสูตรนะครับ 5 4 4 5 เนาะ ตัวนี้แอดชอบเป็นส่วนตัวชอบตัวรองตัวนี้นะ ก็บอกกล่าวกันประมาณนี้สำหรับ 2 ตัวล่างนะ ถ้ามีเวลาแล้วจะลงสูตรให้นะครับ พอดีช่วงนี้ ยังไม่ค่อยพร้อม เดี๋ยวอีกสัก ระยะหนึ่งเดี๋ยวจะมีสูตร สรุปให้แล้วกันเนาะสูตรสรุปบนล่างให้เผื่อตัวเลข มีตัวไหนเพิ่มเติมหรือว่าคัดเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ก็ขอท่านโชคดีนะร่ำรวยกันทุกคนสำหรับ 2 ตัวล่าง สวัสดีครับ